สวัสดีค่ะทุกคน ค่ะวันนี้นะคะเอาบอนใบเขียวมาค่ะ มาโชว์ให้ทุกคนดูนะคะ เราลองมาเปรียบเทียบกันจ้านะคะ วันนี้เราลองมาเปรียบเทียบนะคะ บอนสองชนิดนี้นะคะ ค่ะอ่าลมมาค่ะดูสิคะ อันนี้ความน่ารักของเขานะ บอนน่ะจะเป็นอย่างนี้แหละนะคะ ก็คือบ้านสวนพลูจะชอบมากเลย เขาจะใส่หน้าหยองแหยงหยองแหยงนะคะเล่นกับเรานะ ดูดิใส่หน้าหาไปหามานะคะ ค่ะทีนี้วันนี้นะคะ บ้านสวนพลูจะเอ่อมาเปรียบเทียบค่ะ เปรียบเทียบเจ้าบอนสองชนิดนี้นะคะค่ะ เจ้าต้นนี้นะคะ เจ้าต้นนี้ก็คือเพชรพิรุณค่ะ เพชรพิรุณนะคะ อ่า แล้วก็กับเจ้าต้นนี้นะคะ น้องต้นนี้ก็คือ ทับทิมเม็ดใหญ่ค่ะ ค่ะ ทับทิมเม็ดใหญ่ นี่น่ารักจังเลยค่ะ ลมเขากำลังกำลังดี น่ารักอ่ะ อ่า นะคะ อันนี้ อันนี้ก็ต้นใหญ่ขึ้นมาหน่อย อันนี้ฟอร์มกอใหญ่หน่อยนะคะ อันนี้ก็ทับทิมเม็ดใหญ่เหมือนกันนะคะ ทำไมถึงมีทับทิมเม็ดใหญ่เยอะ โอ้ ก็โดนแกล้งมาเหมือนทุกๆคนนี่แหละค่ะ สั่งเพชรพิรุณค่ะ ได้ทับทิมเม็ดใหญ่ค่ะ สั่งเพชรพิรุณ ได้ทับทิมเม็ดใหญ่ มีหลายต้นเลยนะคะ ค่ะ กว่าจะได้เพชรพิรุณ เพชรพิรุณมาก็ ก็ทับทิมเม็ดใหญ่เต็มบ้านค่ะ ค่ะ ก็คือเวลาเราจะซื้อนะคะ ก็ต้องดูลักษณะค่ะ ค่ะ เพชรพิรุณนะคะ เห็นไหมคะ ดูแบบผ่านๆกับทับทิมเม็ดใหญ่ เขาจะคล้ายกันมากเลยค่ะ อันนี้คือหูใบ เห็นไหม เนี่ย ค่ะ อันเนี้ยหูใบของเขาเห็นไหมคะ อันนี้เพชรพิรุณนะคะ ค่ะ เขาก็จะมีเม็ดนะคะ เม็ดสีแดงค่ะ นะคะ เป็นเม็ด อันนี้ทับทิมเม็ดใหญ่ก็มีเม็ดสีแดงเช่นกัน เห็นไหมคะ อันนี้เพชรพิรุณค่ะ ที่กำลังจับอยู่ แล้วเขาก็จะมีสะดือค่ะ สะดือแดง แล้วก็จะมีกระดูกเห็นไหมคะ กระดูกมันจะออกแบบขาว แล้วก็มีแบบเป็นเหมือน มีแดงออกมาที่กระดูกอะค่ะ จะคล้ายๆกันนะคะ คล้ายกันมากค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ สองใบ ค่ะ แต่สีอะค่ะ สีจะแตกต่างกันนะ อันนี้ก็ออกจะผ้าๆเขียวอ่อนๆ ใสๆหน่อยอะค่ะ นะคะ แต่อันนี้เขาก็ผ้าๆเหมือนกันค่ะ ก็เขียวอ่อน แต่แบบว่ามันจะแบบไม่ใสอะค่ะ จะเป็นปื้อๆกว่ากันเยอะนะคะ แต่เส้นใบมันก็จะมีแบบว่าแดงละเลื่อละเลื่อทั้งเหมือนกันทั้งสอง สองต้นเลยนะคะเนี่ย อันนี้เพชรพิรุณเห็นไหมคะ แต่เขาจะมีสีแดงที่ก้านชัดเจนกว่า ชัดเจนกว่าทับทิมเม็ดใหญ่นะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ย สะดือ สะดือก็แดงนะคะ แดงนะคะ อันนี้เพชรพิรุณ อันนี้ทับทิมเม็ดใหญ่ เขาก็เริ่มแดงเหมือนกันนะสะดือ แต่น้อยกว่านะคะ แล้วก็มีเห็นไหมคะ ตรงเส้นก้านใบ เห็นไหมคะ ก็จะแดงๆ คล้ายๆค่ะ คล้ายกันมากนะคะ ค่ะ ถ้าดูลักษณะใบบางทีอาจจะแบบ เอ้ย แยกไม่ออกนะคะ ว่าต้นไหนเพชรพิรุณ ต้นไหนทับทิมเม็ดใหญ่นะคะ อันนี้อายุน้องสองต้นนี้ก็อายุไล่เลี่ยกันค่ะ เลยเอามาเปรียบเทียบอะค่ะ ทีนี้สิ่งที่เราจะสังเกตได้ก็คือก้านค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ต้นเพชรพิรุณนะคะ ก้านเขาก็จะออกดำเลยค่ะ เห็นไหมคะ ดำเห็นชัดเจนเลยค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก้านที่ยังอ่อนอยู่ก็ยังไม่ดำมาก ก็ออกจะเป็นแบบเหมือนสีสายบัวปอกอะค่ะ นะคะ อันนี้แก่กว่า ก้านนี้แก่กว่าก้านแรก อ่า เกิดมาแก่กว่าแล้วก็ดำ แต่ดูตรงคอค่ะ คอเขาก็จะออกแบบเขียวๆใสๆนะคะ นะคะ ก็ไม่ดำนะคอใบอะค่ะ ค่ะ อันนี้คือเพชรพิรุณนะคะ ที่สังเกตง่ายก็คือเพชรพิรุณจะก้านดำ คอใบออกเขียว อ่อนๆ เขียวใสๆอะค่ะ นะคะ อ่า แล้วก็เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ อืม แล้วก็ที่สังเกตอีกทีหนึ่งก็คือมีสะดือที่ใบ อ่า อันนี้ทับทิมเม็ดใหญ่ค่ะ นะคะ สะดือที่ใบก็มีเหมือนกันแต่ไม่ชัด แต่นี่ชัดมากคือก้านเห็นไหมคะ เขียว เขียวตลอดเลย เขียวตลอดเลยค่ะ เขียว สีเสมอกันเลยนะคะ สีของเขาเสมอกันเลย เขียวออกเป็นเขาเรียกว่า เขียวก้านมะลิอะค่ะ นะคะ เขียวก้านมะลิ เห็นไหมคะ สีเขาแบบจะเสมอกันเลยนะ แต่ใบนี่ดูแล้วคล้ายๆกันมาก ทีนี้ลองมาดูต้นใหญ่ค่ะ อันนี้อายุนานกว่า เห็นไหมคะ ต้นใหญ่เห็นไหม ก้านออกมาใหม่ก็ไม่ดำ ไม่ค่ะ ก้านออกมาใหม่ก็ไม่ดำนะคะ เขาก็คือทับทิมเม็ดใหญ่นะคะ ค่ะ นะคะ คลิปนี้นะคะ ก็อาจจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ